ครับตอนนี้เรามาที่รพสตตำบลบ้านไม้นะครับ สืบเนื่องจากการประสานงานเพื่อเป็นจุดหลับ บริจาคนะครับทางพ่อ นะครับรพสตตำบลบ้านไม้หนองยิงนะครับและพร้อมด้วยอสมของเรา และก็ทีมงานผู้สูงอายุ นะครับของชาวตำบลบ้านไม้อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ รองรับ การบริจาค นะครับ เมื่อกี้เรามาตำบลตาบอนตำบลบ้านข้าวแล้ว แล้วก็ ทีนี้ก็วันศุกร์นะครับวันที่1เราจะปิดหลับนะครับเราจะมาเก็บของหมดไปรวบรวมที่วายที่ศูนย์ อพยพศูนย์อพยพที่ตาบอนนะครับ ก็ถือว่า วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องยิ่ง แล้วก็เครือข่ายอสมของเรา แล้วก็ทีมงานผู้สูงอายุ นะครับได้รวบรวม กันไว้ที่รพสตตำบลบ้านไม้กับพี่น้องที่ยังไม่ได้มารวมที่ก็พี่น้องที่ได้ยินแล้วที่เห็นแล้วก็ ยังมีเวลาถึงวันศุกร์นะครับก็เรา เชิญชวนนะครับเพื่อมาร่วมนำใจ
ขอขอบคุณทีมงานเครือข่ายอสมแล้วก็ประชาชนของหมู่ที่2นะคะตำบลบ้านไม้แล้วก็ หมู่1 3 9ที่นำของมามอบบริจาคให้กับเราแนวหลังก็ขอส่งกำลังใจ
ดีใจด้วยนะที่ว่ามีทาง พี่เตงคนเนี้ยให้รวบรวมค่ะ ก็เนี่ยอยากส่งกำลังใจ
เนี่ยคือ เขาดีใจกันนะที่ว่าได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ส่งไปให้